อ้อมมาตรงนี้นิดนึงโอเคครับตรงนี้แหละสวยงามแหลมเป็ดแป๊บหนึ่งนะ Minecraft bug เหรอเออมือมือผมหายเฮ้ยเดี๋ยวเออคือปกติเวลาเราถือ item มัน bug อะดูดินี่ผมจะดูแผนที่อะผมดูไม่ได้เอาเอาเข้าไปนี่ผมทำอะไรผิดเนี่ยเฮ้ย วางทรายเอาและเกม Minecraft bug อีกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดหนึ่งหก กันต่อนั่นเอง <laughs> นะคลิปนี้ทำอะไรฮะในคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปตามหาขุมทรัพย์สมบัติในมหาสมุทรกันนิดหนึ่งโอเคป่ะฮะและที่สำคัญนะถ้าเกิดสมมติเราเจอวิหารใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีโอเคป่ะฮะคือตอนเนี้ยตั้งแต่เราเปิด map มาเนี่ยฮะเรายังไม่เคยไปสำรวจในมหาสมุทรเลยฮะว่ามันมีอะไรบ้างตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจใต้น้ำกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเพราะตอนเนี้ยฮะเราเล่นบนบกกันมาเยอะแล้วใช่ไหมฮะเราไปเล่นในน้ำกันบ้างดีกว่าโอเคป่ะฮะโดยเบื้องต้นฮะตอนเนี้ยฮะเรามีเอออุปกรณ์ของเราใกล้พังก็โอเคช่างมัน <laughs> อุปกรณ์ของเราใกล้พังเพราะอะไรฮะพอดีผมถางพื้นที่บริเวณตรงข้างหน้าตรงนั้นนิดหนึ่งฮะเออเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูฮะโอเคครับเดี๋ยวผมขอทำสิ่งที่เรียกว่า Ender Chest แป๊บหนึ่งแล้วกัน Ender Chest เนี่ยฮะมันเก็บของได้ค่อนข้างแบบมันทำให้ชีวิตเราสบายเข้าใจไหมเราสามารถแบบพกบ้านไปได้ทุกที่อย่างเงี้ยนะฮะอารมณ์ประมาณแบบคนแบกบ้านเคยป่ะแบบเนี่ยอย่างเนี้ยอัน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 นี้คือกระเป๋าประจำตัวผมโอเคป่ะฮะเนี่ยจะมีหางหมาอยู่อย่างนี้ตัวหนึ่งนะฮะกิ้ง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 นะครับเป็นกระเป๋าที่ว่าแบกบ้านไปได้นะในเนี้ยมีครบทุกอย่างโอเคป่ะฮะแม้กระทั่งลูกอม Fisherman Friend ไมโครโฟนขาตั้งกล้องคือแบบแบกบ้านอ่ะเออนั่นแหละฮะและไอ้เจ้า Ender Chest อันนี้เนี่ยฮะมันก็เหมาะสำหรับผมเหมือนกันที่ว่าผมเป็นคนแบกบ้านโอเคป่ะฮะแบกบ้านคืออะไรแบกบ้านก็คือแบกทุกสิ่งทุกอย่างแบกอะไรได้แบกไปให้หมดนะฮะโอเคเรามาทำ Ender Chest แป๊บนึงแล้วกันนะฮะ Ender Chest มันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆอยู่แล้วล่ะนะฮะอันดับแรกเราต้องมี Ender Pearl โอเคป่ะแล้วหลังจากนั้นเราต้องการแท่งไฟแบบนี้เอามา craft ให้เป็นผงแท่งไฟโอเคแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็เอามารวมแบบนี้นี่ไงฮะเราก็ได้ Eye of Ender เรียบร้อยโอเคนะฮะอย่าไปเผลอคลิกขวานะฮะถ้าคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นการเคลี้ยงลูกตานี้ไปคือเรายังไม่ถึงจุดตรงนั้นโอเคป่ะฮะใจเย็นๆไม่ต้องรีบโอเคป่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Nether เนี่ยฮะเออ ดี เอ มัน bug หรือเปล่าเราก็เลยยังไม่อยากไปต่อไปฮะตอนนี้เรามีลูกตานี้แล้วใช่ไหมฮะเราต้องการ Obsidian ฮะซึ่ง Obsidian เนี่ยฮะมัน โอเคฮะเรามี Obsidian ทั้งหมดสามก้อนซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอนี่ผมไม่ได้พาท่านผู้ชมมาลงเหมืองตรงนี้นานแล้วโอเคสักวันเหมืองของเรามันอาจจะดู <laughs> มันอาจจะดูดีขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่สวยงามเอาซะเลยโอเคป่ะฮะก็ปล่อยให้มันไม่สวยงามเหมือนเดิมไปนั่นแหละฮะนี่ฮะพามาดูข้างล่างตรงนี้นิดนึงฮะเหมืองของเราก็เป็นลักษณะแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วก็มาข้างหลังตรงนี้นิดนึง <laughs> เพิ่มเติมคือลาวาทะลักนะฮะเป็นแหล่งลาวาที่นี่ฮะเราก็ตักลาวาแบบนี้เห็นป่ะฮะเอ้ยชีวิตดีดีคือเจอลาวาเนี่ยฮะเราต้องแบบ positive thinking นิดนึงโอเคป่ะฮะบางคนบอกอะไรวะ positive thinking เราต้องคิดมองโลกในแง่บวกนิดนึงเราเจอลาวาเอาเราก็ได้แหล่งลาวาฟรีไงใช่ป่ะ โอเคครับแล้วก็แบบนี้แบบนี้ตัวนี้ก็ลาวาใช่ไหมอ่าโอเคครับตักลาวามาตักลาวามาเห็นป่ะฮะมันได้ใช้งานบางคนเจอลาวาแล้วแบบเละลาวาบางคนก็แบบเทน้ำราดเป็น obsidian อ่ะก็แล้วแต่แต่ว่าโดยส่วนตัวนะผมเจอลาวาผมก็แบบก็ดีนะว่าไปว่ามาไอ้ที่ขุดอันนี้เนี่ยฮะมันขุด obsidian ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะดูดิครับตึงตึงตึงปึ๊บเห็นป่ะฮะตึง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 หนึ่งสองสามสี่สี่วินาทีโดยประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองนับอีกรอบหนึ่งดิมันมันมันก็เร็วดีเหมือนกันนะโอเคครับลองมานับดูนะฮะเริ่มหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สามวินาทีก็โอเคนะเฮ้ยดีจังเลยโอเคครับตอนนี้ฮะเราได้ obsidian มาเยอะมากๆนะฮะก็ไม่รู้จะเอาเยอะไปไหนแต่ก็แบบทำเผื่อๆไว้นะฮะเพราะอนาคตเนี่ยฮะเราก็ได้ใช้ obsidian กันอยู่แล้วล่ะมาเรามาทำ Ender Chest เลยครับปึ๊บปาบโอเคแต่ว่าอันเดียวไม่พอฮะเราขอทำเพิ่มนิดนึงฮะคืออันนึงเนี่ยฮะเราจะพกเอาไว้โอเคป่ะส่วนอีกอันนึงเราจะแปะเอาไว้ที่บ้านโอเคป่ะฮะก็ทำเหมือนเดิมฮะก็แบบนี้โอเค ก็เดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้อย่างเงี้ยฮะหนึ่งอันโอเคป่ะฮะป๊บและอีกหนึ่งอันฮะเราก็จะพกเอาไว้นั่นเองฮะอ่าโดยเบื้องต้นฮะอุปกรณ์พวกเนี้ยไม่จำเป็นโอเคป่ะฮะเออ shovel เนี่ยจำเป็น fortune cookie เราไม่จำเป็น hoe ไม่จำเป็นขวาน อาจจะจำเป็นฮะดาบก็โอเคฮะจำเป็นแล้วก็ไฟฮะเออเราเอาไฟไปเพิ่มเติมหน่อยละกันเนาะอ่าฮะขอไฟเพิ่มเติมโอเค โอเคฮะเราทำเรือสักประมาณอืมสามอันเนาะหรือสองอันดีอ่าเอามาประมาณเท่านี้ละกันโอเคพกไม้เอาไว้ในตัวด้วยฮะแค่นี้แหละฮะไปและพื้นที่ตรงนี้ฮะผมได้ถางเอาไว้โอเคป่ะฮะอนาคตก็ลองเดาเอาละกันครับว่าพื้นที่ตรงนี้จะทำอะไรฮะลองเดาดูครับแต่แต่แต่ว่าตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันฮะว่าจะไว้ทำอะไรก็นั่นก็คือเรื่องของอนาคตนะฮะโอเคอันดับแรกฮะเราต้องการทะเลฮะซึ่งทะเล เราเคยเจอทะเลตรงไหนบ้างอะแหล่งทะเลที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเออตรงไหนนะ ตรงฟาร์ม เอ็น พี ซี เราใช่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 ฟาร์ม เอ็น พี ซี ฮะเอ้ยคลิปเนี่ยผมบอกเลยฮะเราจะได้ของประโยชน์ที่เยอะมากรู้ป่ะฮะคลิปนี้เนี่ยฮะมีผลกับฟาร์มอันนี้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยไอ้ฟาร์มเนี่ยไอ้ฟาร์มชรูมไลท์เออ <laughs> ชื่อเรียกยากเนาะเออจริงๆแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราควรจะทำเข็มทิศด้วยอ่ะ ถ้าเราไม่ทำเข็มทิศเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะฮะคือผมเป็นคนตาถั่วไม่พอผมหลงทางเก่งด้วยดิแป๊บนะเราต้องการโอเคฮะตึบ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 นะเรามีเหล็กพอดีเยี่ยมเรามี redstone ไหมขอ redstone redstone อู้นี่แหละฮะคือผลดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบ <laughs> อ่ะใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติเราเก็บของเป็นระเบียบเนี่ยฮะพวกแร่ต่างๆมันก็จะอยู่ที่นู่นใช่ป่ะฮะโอ้ยเดินทางไกลครับนี่แหละครับ <laughs> คือผลดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบนะ <laughs> โอเคครับเราทำเข็มทิศมาหนึ่งอันแบบนี้ซึ่งเข็มทิศเนี่ยฮะมันจะชี้ไปยังจุดเกิดบริเวณตรงนู้นของเราโอเค เราต้องการไอ้นี่ด้วยฮะเตียงเพราะว่าเราต้องนอนโอเคป่ะฮะคือถ้าเราไม่นอนเดี๋ยวมันจะมันจะมืด <laughs> ใช่ครับมันจะมืดโอเคทำเตียงมาแบบนี้โอเค เราจะย้อมสีให้ไอ้เตียงของเรานิดนึงฮะเตียงเอาสีอะไรได้บ้างเนี่ยเรามีสีอะไรบ้างเอิมต้องอาศัยธรรมชาตินิดนึงฮะคือถ้าอู้สีนี้น่าสนใจครับใช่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 สีอะไรอะสีชมพูป่ะหรือสีอะไรอะสีม่วงโอ้อ๋อแต่มันก็เป็นแบบม่วงชมพูอ่ะก็ก็ก็โอเคครับบันเทิงครับบันเทิงโอเคเป็นสีเตียงที่แบบว่า แต่เผื่อบางคนจะสงสัยนะฮะว่า Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก เนี่ยฮะมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับทะเลบ้างนะก็มีอัปเดตที่ว่าทำให้เรืออับปางเนี่ยฮะมันหายากขึ้นกว่าเดิม <laughs> ก็ไม่รู้เป็นอัปเดตที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่ามันหายากจริงหรือเปล่าดังนั้นเดี๋ยวลองไปดูกันฮะเดี๋ยวขอเดินทางไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แป๊บหนึ่งฮะมันไกลเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดิวฮะ แล้วถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะก็คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ศูนย์กักกันของเราอยู่ตรงนู้นทะเลก็น่าจะอยู่ประมาณข้างหน้าคือเดาเอาไงคือแบบมันคุ้นๆตานะฮะเออเดี๋ยวเราลืมอะไรไปหรือเปล่าอืมไม่ลืมหรอกมั้งเนาะ <laughs> ไม่น่าจะลืม <laughs> ไม่ลืมก็นี่ไงอ๋อโอเคครับไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมโอเค <laughs> บางคนบอกว่าแบบอยากได้อะไรเหรอคือผมอยากได้ปะการังไงเออปะการังเนี่ยคือการที่เราจะขุดปะการังเนี่ยเราต้องใช้ที่ขุดซิลทัชใช่ป่ะฮะดังนั้นโอเคครับเราไม่ลืม <laughs> ก็ดีครับเราลงเรือเลยละการเดินทางฮะเราจะเริ่มหาอะไรอันดับแรกฮะเราจะหาเรืออับปาง ปัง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 นั่นเรืออับปางปะโอ้ไม่ใช่เรืออับปางแต่ว่าเป็น Ocean Rune Rune Ocean เออไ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 อเนี่ยมันเรียกว่าอะไรผมลืมโอเคครับมันเรียกว่าอะไรก็ช่างเหอะฮะนี่เราเจอตรงนี้เรียบร้อยโอเคสวัสดีฮะโอ้ได้แผนที่ฮะดีมากที่เหลือก็ทุบไปเลยแล้วกันฮะวับโอเค แค่นี้แหละฮะจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจครับขึ้นเรืออีกรอบหนึ่งฮะเรามาดูแผนที่ดีกว่าฮะว่าโอ้สุดยอดแผนที่ก็ดี มีขุมทรัพย์สมบัติให้เราตามล่าอีกแล้วนะฮะโอเคครับนอนแป๊บหนึ่งครับนอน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  ผมว่าผมควรจะเลิกนอนแบบเมื่อกี้ได้สักทีนะฮะโอเคครับไปตามล่ากันต่อฮะซึ่งอันดับแรกฮะเราจะต้องกด เอฟ สาม หรือทำไงก็ได้ดูพระอาทิตย์กันเป็นไหมฮะพระอาทิตย์ขึ้นกันตรงนู้นใช่ไหมฮะพระอาทิตย์ขึ้นด้านนู้นนั่นก็คือตรงนั้นเป็นทิศตะวันออกโอเคป่ะฮะทิศตะวันออกงั้นทิศเหนือก็ต้องอยู่ตรงข้างหน้านั้นถูกต้องป่ะวะอ่าใช่ใช่ใช่โอเคครับทิศเหนือคืออยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วถ้าเกิดเราดูแผนที่เนี่ยฮะด้านบนแผนที่คือทิศเหนือดังนั้นเราจะต้องเคลื่อนที่ไปตรงนู้นโดยประมาณฮะประมาณประมาณแถวๆนั้นนะฮะโอเคครับลองเดินทางไปก่อนแล้วกันคือผมไม่รู้โอเคเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเหมือนจะเจอบางสิ่งบางอย่างไหนเขาบอกว่าปรับให้หายากขึ้นไงมันยากขึ้นจริงเหรอใช่ปะมันก็มองไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเลยนะเออ ปึ๊บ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 ใช่ปะฮะอ๋อไม่ใช่ฮะโอ้ตัวแรกนึกว่าเรืออับปางไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคครับกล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 ับคือใต้น้ำมันก็มองยากอยู่แล้วนะฮะแล้วเรืออับปางก็หายากขึ้นกว่าเดิมอีกโอเคเราจะต้องตรงไปที่ตรงนั้นฮะเห็นป่ะฮะจุดสีขาวของเราขยับแล้วดังนั้นก็ตรงไปอย่างเดียวฮะตรงไปด้านนู้นแป๊บนะผมเห็นเรืออับปางโอเคข้างล่างตรงนี้ฮะอ่าเอาไงดีฮะเราจะแวะเรืออับปางหรือเราจะอ่าแวะเรืออับปางก่อนแล้วกันโอเคป่ะฮะซึ่งมันมืดเนาะบัดดีฮะมีตัวแมวอะไรหรือเปล่าไม่มีเพื่อนมาหาเลยเหรอเออมันก็ดีแล้วล่ะฮะมีของอืมไม่รู้ดิฮะทุบทุบไปให้หมดเลยแล้วกันโอเคมีตรงห้องนี้ฮะห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อ่าฮะ โอ้มีเพื่อนมาแล้วโอเคครับทุบไปให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกข้างบนอีกทีหนึ่งโอเคป่ะฮะไปแล้วโว้ สวัสดีฮะเพื่อนอ่านั่นไงฮะเจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวขอขึ้นมาหายใจแป๊บหนึ่ง <gasps> นะฮะเพราะว่าเราไม่มีเหงือกนะฮะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราต้องหายใจด้วยเหรอทำไมเราต้องหายใจเพราะอะไรเราไม่มีจมูกเห็นป่ะฮะผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแมบโอเคครับช่างมันครับ <laughs> กลับไปข้างล่างกันต่อฮะสวัสดีเมืองไทยโอเคลงไปข้างล่างต่อฮะตรงไหนที่เรายังไม่ได้เอาไปหรือเราครบแล้วอ๋อโอเคครับตรงนี้มีอีกหนึ่งกล่องครับอู้แผนที่อ่ะก็ดี มาลองดูกันฮะว่าแผนที่สองอันตรงนี้เนี่ยฮะมันจะเหมือนกันหรือเปล่าแผนที่สองอันนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันเดะเลยโอเคครับย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงขุมทรัพย์ของเราน่าจะอยู่ประมาณเกาะตรงแถวแถวอ๋อเนี่ยฮะแถวแถวนี้แหละแถวแถวนี้โอเคโอเคมันต้องอยู่แถวแถวตรง ตรงนี้แหละอ่าฮะให้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือโอเคป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ให้ไอ้เครื่องหมายตรงเนี้ยฮะให้มันตรงกับกากบาทในลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วเราก็เริ่มขุดได้เลยครับโหขยะเยอะจังเลยทำไงดีฮะขยะเยอะทำไงครับฝากสิครับนี่ครับกล่องโดราเอมอนของเราครับกล่องแบกบ้านโอเคครับประมาณแถวๆนี้แหละฮะลองขุดดูแล้วกันครับปึ๊บปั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 ๊บถ้าเจอก็ดีแต่ถ้ามันไม่เจอมันต้องเจอเอาจริงๆมันต้องอยู่สักที่หนึ่งแถวๆนี้ละมั้งแผนที่มันก็ต้องอยู่ตรงนี้สิมันจะไปอยู่ตรงไหนได้อะมันก็ต้องอยู่ตรงแถวนี้ดิหรือมันอยู่ข้างหลังนี้อ๋อโอเค โอเคครับมันอยู่ข้างหลังตรงนี้อ่าดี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 ในนี้จะมีอะไรครับแน่นอนครับอ่าขุมทรัพย์สมบัติอ่ะนี่ไงสิ่งที่เราต้องการฮะคือ Heart of the Sea ครับแล้วก็ ที เอ็น ที ลูกหนึ่งเพื่อโอเคฮะเก็บขุมทรัพย์แป๊บหนึ่งฮะปับปับเก็บไปให้หมดลักษณะคล้ายๆแบบนี้คือเอาจริงๆนะของในกล่องขุมทรัพย์สมบัติเมื่อกี้ก็แปลกดีนะมีปลาที่แบบปิ้งสุกพร้อมกินอ่ะ <laughs> คือแบบใครมาปิ้งเอาไว้อะเข้าใจป่ะเนี่ย cooked salmon อย่างเงี้ยหรือแบบ cooked cod อ่ะเอาจริงๆในโลกแห่งความจริงอย่างเงี้ยในขุมทรัพย์สมบัติมันก็ต้องมีพวกทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่ขุมทรัพย์สมบัติมีอะไรมีอาหารแล้วมันไม่บูดเหรอถามจริงเหอะเออมันคือเกม Minecraft ฮะช่างมันเถอะโอเคไปที่อื่นกันต่ออะลองดูซิผมคิดว่าตรงนี้ฮะน่าจะเป็นมหาสมุทรที่ค่อนข้างใหญ่ซึ่งมหาสมุทรที่ใหญ่เนี่ยฮะมันเรียกว่า Deep Ocean ซึ่งเราอาจจะมีโอกาสเจอ Ocean Monument นะฮะถ้าเจอก็ดีดังนั้นอย่าลืมแหกตากันด้วยแล้วกันนะฮะเบิ้งแหน่เบิ้งแหน่คือคลิปเนี่ยของท่านผู้ชมอ่ะมันดูไม่ยาวหรอกแต่ว่าของผมอ่ะยาวแน่นอนเพราะผมจะต้องแบบแล่นเรือหาของใช่ป่ะล่ะฮะแล้วโดยเฉพาะไอ้เจ้า Ocean Monument เนี่ยมันหายากมากดังนั้นฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ นี่ครับวิถีคนขี้โกงเห็นป่ะฮะเราปรับมุมมองลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยเราจะสามารถมองเห็นทะลุน้ำได้อ่ะก็ดีครับเราเจอเรืออับปางอีกแล้ว <laughs> เป็นวิธีที่แบบเลวร้ายมากโอเคครับลงไปข้างล่างเลยอ่าฮะเราจะเจออะไรบ้างเนาะสวัสดีฮะเจอของอีอ่า gunpowder ดีฮะโอเคครับตรงนี้ผมทุบแล้วกันฮะโอเคมันเป็นเรือที่อับปางแล้วเรือมันแตกแตกพังๆแบบนี้มันไม่น่าจะมีของให้เราดูสักเท่าไหร่เลยเนาะไม่มีฮะโอเคครับสิ้นสุดแค่นี้แหละฮะ อันนี้ซุปอันนี้ก็อย่าไปกินมันเลยแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นซุปอะไรโอเคป่ะก็ตามชื่อเนี่ยฮะซุปที่น่าสงสัยก็แบบเออมันมันไม่ใช่ซุปมันเป็นสตูนะฮะคือผมไม่อยากขี้แตกโอเคป่ะคือซุปอันนี้นะฮะถ้าเรากินนะฮะเราก็จะมีโอกาสแบบอ่าได้เลือดเพิ่มโอเคก็ดีฮะหรือถ้าเกิดสมมติเราโชคร้ายเราก็จะโอเคท้องเสียบ้างติดพิษ Wither บ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วแบบคือเราก็มีอาหารดีๆป่ะใช่ป่ะเราจะไปตื่นเต้นกับชีวิตทำไมอ่ะโอเคยกเว้นเราไปเล่นอะไรกับเพื่อนแบบเฮ้ยลองมากินอันนี้ดูสิซุปอันนี้ดีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะอู้ ข้างล่างตัวนี้เราเหมือนจะเจอของดีครับนี่นี่นี่ข้างล่างตัวนี้ข้างล่างตัวนี้ข้างล่างตัวนี้เห็นหรือเปล่ามันคืออะไรมันคือประตูปลักหักพักอู้สวัสดีฮะตกตกใจปลาแซลมอนข้างล่างตัวนี้คือประตูที่ว่าโอ้ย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 นั่นแหละฮะประตู portal rune เออใช่ฮะซึ่งตรงนี้มันน่าจะมีโอ้ยอันนี้ผมยืนบน magma block ได้เพราะว่าผมกดปุ่ม shift โอเคป่ะฮะเนี่ยกด shift อยู่แต่ถ้าเกิดเราปล่อยปุ่ม shift อ่ามันจะเลือดลดลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมจะขโมยไอ้นี่แป๊บหนึ่งฮะมันเรียกว่าอะไรนะ Crying Obsidian โอเคครับก็เป็นของที่ค่อนข้างแพงฮะดังนั้นผมจะขโมยโอเคใครหั่นหัวหอมเนี่ย โอ้สุดยอดครับมีกล่องด้วยไหนดูซิฮะเอก็ไม่ได้ของดีอะไรสักเท่าไหร่ผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เหมือนเดิมแล้วกันฮะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นพื้นที่ตรงนี้อ่าใช่ใช่ใช่ฮะนี่ไง Crying Obsidian โอเคขอบคุณฮะทองตรงนี้เราจะขโมยป่ะขโมยไปเถอะก็ดีนะฮะได้ของฟรีซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางต่อแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ แล้วหลังจากนั้นดูสิฮะเราเจอประตู Nether อีกแล้วโอ้โหประตูมันมันมีเยอะจังเลยฮะนี่เป็นอีกหนึ่งประตูฮะโอเค Crying Obsidian ขอบคุณฮะปับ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 และในของตรงนี้มีอ่า คือมันมันเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Nether เนาะดังนั้นฮะมันก็จะเป็นแบบมีแต่อุปกรณ์ทองอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าสนใจเลยอ่ะโอเคครับพื้นที่ตรงนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นฮะเราไปที่อื่นก่อนเลยแล้วกันฮะไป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 นี่เราเดินทางมาค่อนข้างยาวนานแล้วเนี่ยมันยังไม่เจออู้ pack ice เออเจอเจอ เจอของดีเฮ้ย pack ice ดีนะฮะบอกไว้ก่อนอันนี้อะไรนะ iceberg เออใช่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  pack ice เนี่ยฮะเราสามารถเอาไว้แบบไปแปะใน Nether ได้โอเคป่ะฮะแล้วเราก็สามารถไถเรือบรึ้นเห็นป่ะฮะเราจะสามารถเดินทางใน Nether ได้ค่อนข้างเร็วมากฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวผมขอจดพิกัดไว้ก่อนแล้วกันพูดถึงเกม Minecraft ก็เป็นเกมที่อินดี้นะด้านซ้ายคืออะไรป่าดิบชื้นด้านขวาคืออะไรภูเขาน้ำแข็ง โอ้โหป่าดิบชื้นภูเขาน้ำแข็งป่าดิบชื้นภูเขาน้ำแข็งมันไปด้วยกันได้ด้วยเหรอแต่พูดถึงอันเนี้ยเป็นป่าดิบชื้นกับภูเขาน้ำแข็งยังโอเคนะที่ผ่านมาด้านซ้ายทะเลทรายด้านขวา biome snow คือแบบมันคนละขั้วกันอะคือทะเลทรายมันร้อนแล้วมันแห้งแล้งแล้วขยับมาอีกนิดนึงเป็น biome น้ำแข็งคือแบบโอ้ยไม่ค้าเป็นเกมที่อินดี้มากนะฮะซึ่งผมก็ชอบอู้ข้างหน้านั้นอะไรฮะอ๋อ iceberg เฮ้ย iceberg ใหญ่อะเนี่ยผมว่า biome iceberg อันเนี้ยฮะเราใช้กันได้แบบชั่วชีวิตอะบอกเลยคือเราไม่ต้องไปทำฟาร์มน้ำแข็งยังได้เลยมั้งเนี่ยดูดิเนี่ยกว้างกว้างข้างล่างมีแสงสว่างอะเฮ้ยมันคืออะไรอะอย่าบอกนะ stronghold ป้าด stronghold อยู่กลางทะเลอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดเอ่อคือจริงๆมันก็อยู่กลางทะเลได้แหละฮะที่ผ่านมามันก็อยู่กลางทะเลฮะแต่ว่าแบบใช่เหรอ stronghold จริงไหมเนี่ยเอ่อ โอ้ stronghold โอเค ดีเอ่อโอ้ยังอุตส่าห์โผล่มาให้เราเห็นนะเนี่ยฮะโอ้แมงมุมลายตัวนั้นจดพิกัดเอาไว้ก่อนครับใจเย็นครับคลิปนี้เรายังไม่ได้แบบโอ้โหแล้วดูน้ำมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยต้องขอขอบคุณ stronghold ฮะท่านผู้ชมดูสิฮะมันอุตส่าห์โผล่มาตะกึกอยู่แค่เนี้ยฮะอุตส่าห์แบบมาบอกไปให้เราแบบเฮ้ยตรงนี้มี stronghold นะเว้ยแล้วดูตรงจุดอื่นเห็นป่ะฮะมันไม่มีอะไรเลยโอเคมันอาจจะมีตรงนี้แหลมมานิดหน่อยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้แต่มันก็แบบมองยากอะใช่ป่ะฮะโอเคขึ้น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 ก็ดีเนาะมาหา Ocean Monument เจอ stronghold เฉยเลยท่านผู้ชมครับ iceberg อันนี้มันใหญ่จริงๆนะเนี่ยนี่น่าจะเป็น biome iceberg ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมแล้วล่ะฮะข้างล่างตรงนี้เราเจอซากปรักหักพังใต้ทะเลฮะเราขอมาลองดูของในนี้ดูซิว่ามีอะไรบ้างโอเคเอาสวัสดีฮะโอ้ตกใจนี่ฮะเราเจอเพื่อนแล้วสวัสดีอุ้ยหอกหอกหอกมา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 ฆ่ามัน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  drop ไหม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 ไม่ drop โอ้โหเพื่อนมาเต็มเลยโอ้ เอ็ม จี เพื่อนมาเดี๋ยวฮะแป๊บหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับดูเพื่อนพวกนี้สิครับโอ้โหมันช่างเยอะซะเหลือเกินให้ตายเถอะกี่ตัวเนี่ยนะเมื่อกี้ฆ่าไปแล้วหนึ่งใช่ไหมฮะโอเคครับหนึ่งตัวอ่าฮะสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวโอ้โหเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวแม่เจ้าสิบเอ็ดตัวมาอีกไหมหมดแล้วมั้งโอเคครับอู้มีหอยด้วยก็ดีฮะเฮ้ยมีหอกอีกตัวหนึ่งหอกโอเค มันไม่ drop ให้เราเลยอ่ะเอ๊ะ drop ปะเอาอันอันนี้ไม่ใช่ฮะโอ้ไม่มี trident ให้เราเลยชีวิตจังน่าเศร้า <laughs> โอเคครับเรามาข้างล่างตัวนี้ฮะลองมาตามหาขุมทรัพย์ดูซิมันจะมีของอะไรให้เราโดบ้างเนาะโอ้ขอบคุณฮะมีแย่ไม่มีฮะโอเคครับขุดไปให้หมดเลยมีอะไรอีกฮะตรงนี้ไหนดูซิ แผนที่ขุมโอเคครับดีฮะอันนี้อ่าฮะเอาอะไรดีอะเปลือกหอยถือว่าสำคัญไหมเราเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันหา เอ เอฟ เค Fishing Farm ไม่ได้นะฮะซุปซุปที่ต้องสงสัยผมโยนทิ้งไปเลยแล้วกันคือขี้เกียจมานั่งตื่นเต้นนะนะไหนดูซิเราอยู่ไหนเนี่ยเราหันหน้าไปทางทิศเหนือก่อนฮะหันไปทางทิศเหนือทิศเหนืออยู่ตรงนู้นโอเคฮะทิศเหนืออยู่นู้นเราจะต้องลงไปตรงทิศนู้นแป๊บนะโอ้เดี๋ยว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 นี่มัน biome แมวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Guardian Ocean Monument กับ iceberg รวมกันได้ด้วยเหรอโอ้สุดยอดโอ้ แล้วมันก็สร้างทับ iceberg โอเคแล้วภายในนั้น Ocean Monument มันจะเป็นยังไงเนี่ยเออน่าสนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอนี่แป๊บนึงฮะกด เอฟ สาม กด เอฟ สอง เซพิกัดโอเคไปเอ๊ะสีแดงๆท่านผู้ชมเห็นป่ะฮะสีแดงๆนั้น Ocean Ruin อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ Ocean Ruin ดิเออ Portal Ruin ใช่ปะก็คือประตู Nether พังๆอ่ะใช่ปะอ่ะใช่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 นี่ไงฮะอู้รู้สึกครั้งนี้เราเจอของดีๆเยอะมากเลยนะเนี่ยฮะอ่ะยังไงก็ตามครับเรานอนก่อนละกันนะฮะนอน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 ไม่ต้องโกนครับดีดนิ้วเลยฮะ มีของดีๆ โอเคครับก็ก็ถามว่าดีไหมก็ก็เหมือนจะโอเคนะฮะเราขโมยไอ้นี่ต่อฮะ Crying Obsidian ฮะ Crying Obsidian หมดแล้วโอเคว่าแต่ว่ามันมันมันต้องมีไอ้นั่นไม่ใช่เหรอฮะมันต้องมีบล็อกทองอ่ะแล้วทองอยู่ไหนอ่ะฮะ มันต้องมีทองสิเฮ้ ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าทองหายไปไหนฮะโอเคครับไปที่อื่นต่อฮะพื้นที่ตรงนี้ปะใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมโอเคฮะหันหน้าไปทางทิศเหนือเหมือนเดิมแบบนี้อ่าฮะโอเคครับขุดเลยจากในผู้คนร้อยพันที่ออกอู้นี่เราแม่นมากเลยเนี่ยฮะเกินทางเหมือนจัน no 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 อย่าถามผมว่าเพลงอะไรไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคครับแผนที่ตรงนี้เราโยนทิ้งเลยถุยโอเคไปไปออกจากพื้นที่ตรงนี้ฮะเราจะไปไหนกันต่อดีเนี่ยฮะคือตอนนี้ผมอยู่ไหนผมไม่รู้แล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่พิกัดประมาณลบสองพันกว่าก็คือแบบเรากำลังอ้อมโลกอยู่นะฮะตรงนี้นี่จริงๆผมกำลังจะกลับบ้านนะเนี่ยฮะผมเห็นนี่มีประตู portal ร้างอีกแล้วนะฮะเราก็จะไปโดของตามธรรมเนียมของเรานะฮะก็ประตูนี้ก็เป็นประตูที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช่ป่ะเฮ้ยเป็นประตูที่ใหญ่อยู่นะเนี่ยน่าสนใจโอเคครับเราขโมย Crying Obsidian แป๊บหนึ่งครับโอเคครับแล้วก็บล็อกทองอีกสองอันข้างบนตรงนี้ thank you thank you แล้วกล่องเก็บของตรงนี้อีกที่ไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะฮะเอ่อเกาะม้าทองอ้าวโอเคโอเคที่เหลือทุบทิ้งบ๊ายบายโอเค กลับบ้านกันดีกว่า ฮะเรากำลังมุ่งหน้ากลับบ้านฮะซึ่งวิธีกลับบ้านของผมคืออะไรฮะเราก็แค่เดินทางไปยังพิกัดศูนย์ศูนย์นั่นแหละฮะเดี๋ยวมันก็เจอบ้านเราเองแหละนะฮะก็อีกยาวนานพอสมควรเลย <laughs> เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ก็อยากจะจบนะฮะแต่ว่าจบไม่ลงฮะระหว่างทางกลับบ้านเมื่อสักครู่นี้ผมเจอเรือร้างฮะแล้วผมก็ได้แผนที่นี้มาดังนั้นไปตามล่าขุมทรัพย์สมบัติอีกหนึ่งจุดหน่อยละกันเนาะ โอ้เจออะไรอีกแล้วเนี่ยการเดินทางครั้งนี้มันคุ้มค่าซะเหลือเกิน <laughs> ดูเจอ Jungle Temple นะฮะก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะถามว่ามันมีอะไรดีในนั้นไหมมันก็ไม่มีหรอกฮะแต่ก็แบบความสุขอะเนาะความสุขแบบเอ้ยเจอของแบบโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เข้าไปดูสักนิดนึงแล้วกันฮะเผื่อมันจะมีอะไรของดีแต่เชื่อผมเถอะมันไม่มีของดีหรอกก็โอเคครับทางเข้าอยู่ตรงนี้อ่าฮะสวัสดีฮะมีอะไรไม่มีโอเค ข้างล่างตรงนี้จ๊ะเอ๋สวัสดีฮะว้าวสวัสดีเขียวมาโอ้ยธนูไอ้จ้าเออโอเคฮะขอบคุณฮะอื้ออย่าระเบิดนะขอร้องขอร้องโอเคสวยงามฮะด้านนี้ไม่มีอะไรโอเคฮะมาตรงนี้นิดนึงอ่ะฮะโอเคโอเคโอเคเอเห็นป่ะฮะมีอะไรมีทองนิดหน่อยแล้วก็ไม้ไผ่ <laughs> คือแบบเป็นของที่มีค่ามากเลยนะประชดประชดโอเคงั้นผมก็จะนี่ฮะนิสัยเสียฮะขโมยลูกธนูเลยฮะขอบคุณฮะขโมยให้หมดอะอ่ะคือมันก็ไม่ได้สถานที่ที่ดีอะไรกันนักหนานะฮะโอเคครับขโมยฮะขโมยและข้างในตรงนี้ฮะมีอะไรในนี้มีวงจร redstone ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติเราโยกดีๆเออโยกไงนะแบบนี้แล้วก็แบบนี้มันจะเปิดประตูลับหรือเปล่าวะแป๊บหนึ่งนะฮะหรือเราต้องโยกกลับด้วยโยกกลับแบบนี้แล้วมันก็จะอ้าอ้าว แป๊บหนึ่งนะมันก็จะแบบนี้อ่าฮะนี่ฮะประตูลับเปิดแล้วสุดยอดซึ่งในนี้มันมีอะไรฮะมันก็จะมีพวกของ
เอ๊ะมีกระดูกโอเค
แต่ที่สำคัญฮะมีอะไรฮะมี piston ครับขโมยครับขโมยฮะขโมย <laughs> คือแบบเราขี้เกียจ craft ไงเพราะตอนเนี้ยเรายังหา slime ไม่ได้ถูกต้องป่ะฮะดังนั้นเราก็จะต้องแบบอาศัยพวก sticky piston ลักษณะแบบเนี้ยนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าเราจะนั่งเรือเพลินไปนิดนึงฮะเลยฮะเลยเอ่อนั่งขึ้นเหนือไปนิดนึงฮะแผนที่อะนะน่าจะสักอู้เจอเรือร้างอีกแล้วน่าสนใจแต่ว่าเอาจริงนะเรือร้างตรงนั้นนะฮะไม่ต้องไปหามันหรอกเพราะอะไรฮะเรือร้างตรงข้างหน้าตรงนั้นนะฮะมันก็น่าจะพามาขุมทรัพย์สมบัติตรงนี้แหละเนี่ยฮะผมการันตีเลยฮะแท็กการันตีเลยฮะ <laughs> นี่นี่เรืออะไรเนี่ยอ๋อเรือจมทรายอ๋อโอเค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 เนี่ยฮะเรือมันน่าจะพามาที่โอ้โหที่นี่อะไรเนี่ยทำไมเรือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียดอารมณ์ประมาณแบบเรือจมทรายอะนะฮะโอเคฮะเราจะลงไปข้างล่างตรงนี้นิดนึงอ่าฮะเราจะไปไหนเนี่ยเอ่อข้างล่างตรงนี้มันน่าจะมีมั้งมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละมั้งเชื่อว่าอย่างนั้นแหละฮะอ่าฮะอ่าฮะมันต้องมีสิอ่านี่ไงฮะเจอเรียบร้อยครับวาบกระดาษ น่าตื่นเต้นตรงไหน เฮ้ยเริ่มจะจำได้แล้วฮะในนี้มันน่าจะมีกล่องเก็บของให้เราโอเคสุดยอดอู้ นี่แหละฮะคือของมีค่าครับเก็บโลดโอเค แล้วถ้าจะไม่ผิดข้างล่างตรงนี้น่าจะมีอะไรอีกปะแป๊บหนึ่งนะฮะข้างล่างตรงนี้มันต้องมีอะไรสินะ มีปะมันต้องมีอะไรเดมันต้องมีอ่าโอเคสุดยอดเจอแผนที่อีกแล้วนะฮะแค่นี้แหละฮะพอใจแล้วฮะไปกลับโอเคครับกลับมาที่แผนที่ตรงนี้ของเรากันต่อฮะแผนที่ตรงนี้น่าจะพาไปยังแผนที่เดียวกันละมั้งแผนที่เดียวกันปะเดียวกันปะเดียวกันปะเดียวกันเดะเลยอ๋อมาตรงนี้นิดนึงโอเคครับตรงนี้แหละสวยงามแหลมเป็ดแป๊บหนึ่งนะไม่ครับบั๊กเหรอเอ่อมือมือผมหายเฮ้ยเดี๋ยวเออคือปกติเวลาเราถือ item มันบั๊กอะดูดินี่ผมจะดูแผนที่อะผมดูไม่ได้เอาเอาเข้าไปนี่ผมทำอะไรผิดเนี่ยเฮ้ย วางทรายเอาและเกมไหมครับบั๊กอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิวฮะ ก็นี่แหละฮะคือ Minecraft Snapshot มันก็จะบั๊กแบบบ้าๆบอๆแบบนี้แหละฮะจงทำใจซะโอเคมาตรงนี้มาตรงเดี๋ยวขุมทรัพย์สมบัติอยู่ในน้ำเหรอโอ้โหขุมทรัพย์สมบัติอยู่ใต้น้ำจริงๆด้วยโอเคครับมันต้องอยู่แถวๆนี้อ้าวสุดยอดช่วงหลังๆเริ่มแม่นแล้วนะโอเค น่าสนใจทุบแล้วนะกึบกึบสวยงามแต่ปัญหาระดับชาติเลยคือข้างหน้าตรงนี้เนี่ยฮะมันเป็นป่า jungle แล้วเราจะต้องเดินกลับในป่า jungle เหรอไงเนี่ยโอ้แม่เจ้าไม่เอานะแล้วดูภูเขาสิฮะเอ้ยมันก็สวยงามเหมือนกันนะแต่ว่าแบบไม่อยากเข้าไปเดินในป่านี้เลยมันเดินลำบากอ่ะ แต่ว่าไปว่ามาเดินในป่าแบบเนี้ยฮะเดินตรงๆแบบเนี้ยเอ้ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เนาะว่าป่ะเนี่ยเดี๋ยวเดินแป๊บเดียวตอนแรกเราอยู่พิกัดประมาณเก้าร้อยใช่ไหมเนี่ยเรามาถึงครึ่งทางแล้วโอเคครับเดินต่อไปฮะเดินต่อไปครับมันจะต้องออกป่าเร็วๆนี้เหรอมั้งเนาะลืมไปเลยนะฮะเรามีเข็มทิศใช่ป่ะ <laughs> ลืมไปเลยเนี่ยว่าเรามีเข็มทิศนี่ฮะเข็มทิศฮะเราเดินไปเลยตามจุดสีแดงไปเลยฮะซึ่งไอ้เข็มทิศสีแดงเนี่ยฮะมันจะชี้ไปยังจุดเกิดของเราฮะโอ้โอ้เจอของอีกแล้วโอ้น่าสนใจเราจะแวะตรงนี้แป๊บหนึ่ง จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยฮะโอเคครับไหนๆก็แล้วเราก็ขอแวะเยี่ยมตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะดูว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างนะฮะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเอ monster จะเอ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 โอเคครับปลอดภัยครับก็ดีละมั้งนะฮะ saddle โอเคครับดีครับไปออกจากที่นี่กันเถอะแค่นี้โอ้ยอืม <laughs> ธนูปักตูดตรงนี้ด้วยฮะตรงนี้มีของให้เราด้วยขอบคุณครับคือจริงๆเราเป็นบุคคลที่ไม่ดีนะจริงๆแล้วมันต้องโยกคันโยกใช่ไหมฮะเราเราไม่โยกฮะเราทุบเลยเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเอาซะ โอเคเนื้อเน่าเย้จะถึงบ้านแล้วออกจากป่า jungle แล้ว <laughs> แป๊บหนึ่งนะนี่อะไรฮะนี่คือหมาเรามีกระดูกดังนั้นครับกุ๊กกิ๊ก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 โอ้น่ารักจังเลยตามมาฮ่าฮ่านี่ฮะเราได้หมาเพิ่มเติมแล้วน่ารักและนั่นคือบ้านของเรา กลับบ้านมาได้ไงก็ไม่รู้คือขามาจำได้ไหมฮะขาที่เราออกทะเลอะฮะเราไปมุมนู้นนะฮะแต่ขากลับคือเรากลับมาตรงนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ดีเหมือนกันแหละฮะโอเคครับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราเอาของออกมาดูกันดีกว่าฮะเราได้อะไรบ้างฮะเราได้ sticky piston จำนวนมากน่าสนใจเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถ้าเรามี sticky piston นี่เราสามารถทำเครื่องปั๊มอะไรได้บ้างเนาะขอลองนึกแป๊บหนึ่งฮะตุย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 ไม่น่าจะได้หรืออาจจะได้คือสลามมันไม่เกิดถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าเราสามารถใช้บล็อกน้ำผึ้งได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจฮะต้องลองดูก่อนโอเคเรียนเชิญหมาทุกตัวนั่งตรงนี้ตรงนี้โอเคมิสเตอร์ติงนองนอยนะมีเพื่อนเรานะแล้วเดี๋ยวอนาคตผมก็ลืมนะว่าตัวไหนคือติงนองนอยนะฮะ <laughs> มีมีคนเคยคอมเมนต์นะบอกว่าแบบสงสารหมาพี่มากเลยฮะหมาอะไรชื่อติงนองนอยเรียกยากเนาะไหนๆก็แหละฮะเราเป็นบุคคลที่แบบดีมากนะฮะเรามีเนื้อเน่าอยู่ดังนั้นเราจะเอาเนื้อเน่าให้หมาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะไปโซเดมาคอมแบบนี้แล้วมันก็จะออกลูกออกหลานมาอ๋อ น่ารักนั่งนั่งนั่งจอจอจอโอเคน่ารักมากเลย <laughs> เนื้อเน่าก็เก็บไว้ก็ได้นะฮะเอาไว้เลี้ยงหมาและนี่คือของทั้งหมดฮะที่เราได้ออกเดินทางกันในวันนี้ฮะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะเห็นป่ะฮะมีทั้ง diamond ทั้ง emerald และที่สำคัญฮะ kelp หรือสาหร่ายเนี่ยฮะมีประโยชน์มากในการทำฟาร์มอันนี้ของเราโอเคป่ะฮะใช่ <laughs> ผมจะเอาสาหร่ายเนี่ยฮะมาปั๊ม bone meal โอเคป่ะและสาหร่ายเนี่ยฮะสามารถเอามาปั๊มเป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยนั่นก็คือเรื่องของอนาคตโอเคป่ะฮะแต่ยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันนะฮะขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบาย เดี๋ยวในคลิปต่อไปฮะเราจะมาสร้างเครื่องปั๊มสาหร่ายกันโอเคป่ะฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย